สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนสายๆพี่น้องจ๋า บรรยากาศหนาวลมอีกแล้ว เสียงลมได้ยินบ่พี่น้องบึ้มบึ้ม
อืม
ยายมาก็บ่ได้ไปไสพี่น้องจ๋าอยู่กับหูก
ตัดแล้วตัดแล้ว
ทอผ้าเอาตัดไปละท่อนหนึ่ง
ตัดเมื่อกี้เนี่ย
เออห้างก็ตัด อันนี้ลายใหม่เด้พี่น้องจ๋า
ลายใหม่
มื้อนั้นน่ะคนละลายเนาะ
มันเป็นหน่วยตะกี้
เออบาดนี้ลายใหม่อันนี้สิเป็นมีตีนพร้อมฝั่งน่ะเป็นตีนได้ฝั่งนี้เป็นหัวเนาะ สรุปฝั่งใดหัวฝั่งใดตีนฝั่งนั้นเนาะ
ที่แล้วหัวมันบอก
บ่ขาวมันต้องเป็นหัว
บอก
เออ
ต้อง
เพราะมันเป็นขาวหลาย
ต้องเขาตั้งขึ้นเท่านี้เนาะ
เป็นเป็นซอแต่ว่ามันขาวหลายเออทางผู้นั้นสิเป็นตีนเพราะว่ามันเป็น
น่าสิแม่น
ลายสั้นๆนะจ๊ะเห็นบ่มันขันตีนอยู่น่ะ
เออเออ
อืม ส่วนใหญ่เขาก็ไปเฮ็ดผ้าถุงพี่น้อง อันนี้จะเป็นทอผ้ามัดหมี่เนาะเขาเจ้าสิมัดเป็นลายมาแล้ว แต่ว่าทั้งเครือมันก็สิเป็นสีดำ ทั้งต่ำมันก็สิเป็นลายแล้วแต่เขาสิใส่ลายใด เขาเจ้าเอามาให้สองลายสามลายก็ตำไปตามนั่น
มันเป็นโคตรเลย
อืม อัน มันจักผืนจักว่านตัดไปนะ
มันก็โคตรหนึ่งกับสิบผืน
สิบผืนเนาะสิบผืนก็ประมาณ สามเมตรสามกว่าเมตรพู้นแหละพี่น้องเนาะผืนหนึ่งก็สองเมตร เขาสิเฮ็ดเขาสิว่าเป็นผืนเด้ อืม
เขาก็จะว่าเป็นเม็ด
เพราะว่า ผ้าถุงเนี่ยผืนหนึ่งก็ประมาณสองเมตรนั่นล่ะ
คันความกว้าง
อืม อืม หรือเอาไปตัด
ประมาณนั้น
ผ้าอย่างอื่นก็ได้ตัดกระโปรงตัดเสื้อได้
แม่น
ยุคนี้สมัยนี้เขาเจ้าก็สิ เอาไปดัดแปลงได้หลายอย่างเนาะถ้าเป็นบ้านเฮาก็มีแต่เป็นผ้าถุงเท่านั้น
เขาบ่ได้เฮ็ด
เสื้อก็บ่ค่อยเห็นไผใส่เด้ ส่วนใหญ่ซุมื้อก็จะเป็นเห็นอ่า
คันคันทางไทยน่ะมีได้มีนุ่งได้ เขาเอาอันนี้แหละเฮ็ดตัดอันนะ แบบเสื้อเขาตัดเสื้อหมดอันนี้ อันนี้เห็นอยู่เห็นเขานุ่ง
นักลงนักร้องเขาเขาใส่เขาตัด
แม่น
เนาะ งามบ่พี่น้องลายนี่เพิ่นหาก็ตัดเมื่อกี้นี่
มันนี่คนมันยังอยู่เลย
อืม
พุ่นพุ่นอยู่
อืม
ผมก็ตัดเอาเมื่อกี้
เพิ่นตัดไปแล้วเนาะ หาก็ตัดนี่อันนี้ตำใหม่ ได้สิบผืนแล้ว ตำจักแม่นจักมือมือหนึ่งก็ได้ผืนกว่าบ่ได้ฮอดสองผืนเด้
เขาก็
เออ
คันมัน
เนาะ
ถ้ามันฉอก็บ่ได้มือละพื้นมือพื้นฝ่ายได้มือละพื้นก็ยังยาก
กลางคืนก็ตำบ่นี่
แม่น
อืมกินข้าวแลงแล้วก็มาตำ
ยามมื้อเช้า
ผู้ละสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วแต่
ยามมื้อเช้าก็ค้างฮอดข้าวไว้แล้วก็ มาตำ
กว่าจะได้ผืนหนึ่งสองผืนบ่แม่นง่ายพี่น้อง บ่คือยายรุ่นเด้ยายรุ่นแล้วทอผ้าสีผ้านะมันแบบ มันสิไวกว่าเนาะอันนี้
อันนี้ไปเรื่อยๆอันนี้นะ
ไว้บ่ได้เด้ต้องดึงลายใส่กัน
แม่น
เดี๋ยวลายมันผิดเพราะมันมีลายของมันเนาะต้องค่อยๆตำถ้าลายผิดตัวหนึ่งคือผิดเบิดเลยมันก็สิบ่ไปตามแบบ
ไป มันก็เป็นลายอื่นมันก็เป็น
อืมถ้าผิดพลาดขึ้นมาถ้าผ่าเขาเสียเขารับผิดชอบอีกผืนหนึ่งเพิ่นก็ได้
ชั้นไก่เคียวนะ
<coughs> สามสิบกว่าบาทเองเนาะบ่ได้ฮอดสี่สิบซ้ำเงินกีบก็สองหมื่นสองพันกีบอืมกว่าสิได้เงินเขาแต่ละบาทเนาะ
เฮ็ดหยังก็คันบ่ลงแฮงก็บ่ได้อีก
อย่างที่บอกแล้วพี่น้องแต่ว่าบางคนก็อาจสิเปรียบเทียบอยู่ฝั่งไทยกับฝั่งลาวเนาะว่าอยู่ไทยเขาต่ำต่ำหรือว่าทอผ้ามีหรือผ้าไหมผืนละพันสี่พันห้าแต่อยู่ลาวน่ะมันบ่มีพี่น้องเนาะค่าจ้างมันถูก
มัน
ค่าแรงก็มื้อละบ่กี่บาทสิไปเปรียบเทียบมันก็บ่ได้เด้
มันบ่คือทางไทย
หนึ่งเป็นหยังคือเฮ็ดได้ราคาถูกก็ยังพากันเฮ็ด
มันบ่มีงาน
มันบ่มีงานเฮ็ด เนาะก็อาศัยเวลาว่างก็เฮ็ดไปจังซี่น่ะอืมค่ำๆมาก็เข้าสวนรดผักมักถั่วมักแตง
ยัง ยังบ่ทันลงได้มื้อนี้นะ
อืม เวลาว่างก็นี่แหละตำหูกยายมาแล้วก็ตำสู่ปีปีที่แล้วนี่ก็บ่มีอันลงทุนให้ทอผ้าสีแล้วก็ขายนำแบ่งกันเองลงทุนเองขายเองก็ได้อยู่
ปีนี้บ่ทัน
แต่พอว่างแล้วก็เพิ่นก็มาตำสินมีผ้ามีจังซี่เนาะแต่ว่าปีนี้ก็
ปีนี้บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่น
ยายลุ้นเราก็เฮ็ดเองเนาะ
บ่ได้เฮ็ดนำ
บ่มีอันลงทุนอัน
ซื้อกัน
ซื้อเพิ่มซื้อหยังให้ปีที่แล้วก็สิได้หลายกว่านี้อยู่เพราะลงทุนเองหลายคนว่าผ้ามัดหมี่คือบ่ลงทุนเองแต่ว่า
ซื้อซื้อ
คันไปอั่นซื้อเขาเจ้าเบิดซุอย่างก็แพงเด้บัดนี้
มันแพงเขาบ่
พอเรามาขายผัดขายแพงก็บ่มีผู้ซื้ออีกขายถูกก็บ่ได้กำไร
แม่น เออ
อือยากแต่ว่าอันนี้เป็นของบริษัทเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าสิมีกลุ่มจ้างกลุ่มมัดหมี่โดยเฉพาะแล้วก็แล้วก็มาหามาหาจ้างแถวแถวบ้านนี่
แม่น อือฮึ
ทอโดยเฉพาะแต่ว่าเขาจ้างจ้างในราคาถูกและที่นี่เขาก็ไปขายกับพื้นละสองร้อยได้เนาะแต่เฮาสิไปลงทุนเองก็ทุนก็สองร้อยแล้วสิมาขายเท่าไหร่ละบาทนี่ขายสองร้อยก็มีแต่ขาดทุนเท่านั้นขายแพงสามร้อยก็มีผู้ซื้ออีกว่าแพง
ขายแพงอีก
อืมเพราะว่าเขาเจ้ามีกลุ่มเขาเจ้ามันก็สิแบบราคาถูกอะนะเขาเป็นผู้ผลิตเนาะ
แม่น
แต่เฮาแบบแบบ
ขายถูก
ยากพี่น้องอืม
มันบ่มีผู้เฮ็ดจักว่า
ยายมาก็เลยอันจ้างทอแต่ละปีแล้วก็เฮ็ดหลายปีเมื่อก่อนยายรุ่นแล้วก็จ้างทอเนาะตามออเดอร์เขาเจ้าอยากได้ลายใดก็
แบบ
เขาเจ้าเอามาให้แล้วเฮาก็ทอตามนั้น
เขามีเด้ เขาเอามาให้ของเขารุ่นต่ำนะเขาต่ำเป็นเม็ดได้เออ
<coughs>
บ่แม่นตั้มเป็นโคตรนะนี่อันนี้ตัวเข้ารุ่นต่ำเองนั่น
อันนี้คนละลายเดี๋ยวพี่น้องกับมือนั้นมือนี้ก็ลายงามอยู่
มันละ
นี่พี่น้องอันลายเก่าสิเป็นลายนี่เนาะ นี่ เนาะ เป็นลายอัน ดอกอยู่ตรงกลาง แต่เพิ่นตัดออกแล้วม้วนหนึ่งในซ้ำนี่อันนี้คือยี่ ยี่สิบผืนนะจ๊ะสิบบ่
สิบผืน
สิบผืนเนาะ สิบผืนประมาณยี่สิบเมตรเนี่ย ผืนหนึ่งจ้าง ต่ำก็สามสิบกว่าบาทเองเนาะบ่ฮอดสี่สิบบาทซ้ำเนี่ย ลายนี้ และก็ลายนี้
สงสัยตัวยังน่ะลายนี่เบิดนี่
อืม
ตัวยังอันผู้บ่ทันได้อันนั้น มันเป็นอันมัน มันเป็นอันนี้เด้มันยาวไปแบบนี้สงสัยลายเดียวกัน มัน
มีเวลาก็ตำบ่มีเวลาก็บ่ได้ตำเนาะก็แล้วแต่เขาก็บ่ได้บังคับ พอเราได้แล้วเราก็ไปส่งเขาเขาก็จ่ายเงิน
อืม
นะจ๊ะ ถ้าเราตำเบิดแล้วเรา อยากตำต่อก็จั่งซี้ก็ไปรับมาต่ออีกเนาะ
เขาก็ไปเอามาต่อ
นี่อันนี้สิเป็นหลอดมันได้พี่น้อง ก็ต้องห้อยเสือกแบบนี้ เพราะมันไปตามลายมันเนาะ สลับบ่ได้ได้ลายมันเปลี่ยน ต้องห้อยเสือกไว้เวลาอันเฮาปั้นหลอด ส่วนใหญ่เขาส่งนอกแล้วก็ส่งไทย เขาเจ้าสิมีบริษัท
รับ
รับผลิตเนาะ
รับเฮ็ดรับ
แล้วก็ไป ไปส่งต่อพ่อค้าอีกที่หนึ่ง ก็สิหลายต่ออยู่ ถ้าไปส่งนอกก็สิพื้นหนึ่งก็หลายหลายร้อยบาทอยู่เนาะ อาจสิสี่ห้าร้อย
ข้างนอกก็เห็นเขานุ่งนะแบบนี้
อยู่แถวบ้านเฮานี่พื้นละสองร้อยบาทพี่น้อง
เขาขายแถวบ้านเฮา
แต่ว่าผ้ามันก็เป็นผ้า ผ้าฝ้ายเด้พี่น้องจ๋า อืม ถ้าเขาเจ้าอยากให้มันหนาก็สิไปใส่ผ้าผ้าติดกาวผ้ารีดกาวอะ
อืม
เนาะ
อันนี้บ่ได้ใส่ มันจะตำหาอย่างเดียว เขาไปเฮ็ดเองเขา
คอยตำแต่ละเส้นแต่ละเส้น ดึงลายใส่กันอีกเด้
คันบ่ดึงใส่
คันบ่ดึงแล้วลายมันก็บ่ได้เข้ากันอีก
บ่เข้าไปไฟไปมันมื้อเช้านี่โอ้ยหมางพื้นหมางพื้น
อืม ตั้งแต่สมัยอันคุณยาย คุณยายบ่าวหมีกับ
คือทำ
ทอผ้าไหมก็ ทอเด้เลี้ยงไหมเลี้ยงม่อนสมัยแต่กี้
ยัง
บ่มีก็พอจำความได้อยู่ เนาะทอผ้าไหมเลี้ยงเลี้ยงม่อน สาวไหม แต่ซุมื้อแถวบ้านบ่มีแล้ว
บ่มี
ส่วนใหญ่ทั้งฝั่งไทยเขาเจ้าก็สิเป็นกลุ่มเนาะ กลุ่มแม่บ้านกลุ่มทอผ้า หลายจังหวัดอยู่แถวอุบลขอนแก่น สกลนครนครพนมแถวส่วนใหญ่ภาคอีสานเนี่ย เขาเจ้าสิทอผ้ามัดหมี่แล้วก็ผ้าย้อมคาม
ผ้าไหมค่ะ
ผ้าไหมเนาะบ่มีก็มีญาติพี่น้องอยู่แถวอุบลเด้ เป็นญาติพี่น้องของพ่อเนาะพ่อพ่อบ่มีก็อยู่เป็นคนไทยฝั่งไทย เขาเจ้าก็ทอผ้ามีเอ่อทอทอผ้าไหมแหละซุมื้อนี่ผืนละ พันห้าร้อย เนาะแต่เขาเจ้าให้ลงไปเบิ่งอยู่เขาเจ้าเลี้ยง เลี้ยงม่อนพร้อม
อยากไปเบิ่งเลยเนาะ <laughs> หากบ่ได้ลงไปหากบ่ได้ไป
อืม อืม
อีวันชวนไปแต่เกี่ยวเขาไปนะปะไปนะพาเฮาไปแน่พาเฮาไปแน่บ่ มันต้องได้ มันต้องได้เฮ็ดบัตรขาวไปกันไปครับ
ส่วนใหญ่แถวบ้านก็มีแต่นี่แหละ ผ้ามัดหมี่ เนาะ ก็มีหลายลายให้เลือกแต่ละปียายมาแล้วก็บ่ได้ทอลายเก่าเด้ เพราะว่าตามออเดอร์เขาเจ้าเขาเจ้าสั่งบางเทื่อก็เป็นลายขอลายดอกลาย มีหลายลายเนาะ
แบบมันก็เป็นโคนมาของเขาเนาะเขาก็มัดมาแบบนั้น
อันนี้ก็ ที่เพิ่นตำรอบนี้ก็ประมาณสองลายนี่ล่ะ
แม่นคือสิซอง
งามบ่พี่น้องนี่ อันนี้ก็สิว่างจากสวนพี่น้องตื่นมาก็เข้าสวน หดผัก พอสายๆมาว่าง ก็ตำหูกทอผ้าเนาะ
สบายดีจ้า
อันนี้ยังเป็นสีดำอยู่
โอ้ย ได้มือละพกสองพกไม่แต่ไป ยังบ่ได้เปลี่ยนสี
มีเวลาว่างก็ ทอผ้าบ่มีเวลาก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ มื้อใดน้อยมื้อใดหลาย แต่ของยายรุ่นสิเป็นอ่า ลงทุนเอง ทำเองขายเอง แล้วแต่เขาเจ้าสั่งอันนี้ก็คนไทยบ้านนี่แหละ เขาเจ้าอยากได้สีนั่นสีนี่ก็มาสั่งเราแล้วก็เฮ็ดให้เนาะ
ขึ้นราคาเลยเด้อพี่น้อง
อ้าว
บ่หลายดอกเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาท แผ่นหนึ่งตัวหนึ่ง
จักว่า
สิบเก้าว่าอะไรทางเบิดนี่ ผายช่องเคียงนะเกือบเบิด
พอร้อยเจ็ดสิบบาทอันจักจักอันนี้
เอาสี่ตอนเฮ้ย ได้โตหนึ่งสี่ตอนนะต่อโตหนึ่ง
ตัวหนึ่งนะประมาณสองวาบ่
ช่องว่าไป
สองวากว่า
อืม
ก็ประมาณห้าเมตรนะพี่น้อง
อืม
ห้าเมตรน่ะ
พูละ
ห้าเมตรน่ะร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วขายถามว่าแพงบ่
ลงทุนเองขายเองนะพี่น้องตั้มเอง
นี่
ใครอยากได้สั่งจองเข้ามาเด้อจ้ามากสีหยัง
ปีที่แล้วเขาเจ้าก็จองหลายได้ขายเบิด
เขายังมาถามอยู่ได้บางยามนาน่ะมันบ่มันบ่ยัง
แต่ว่าเพิ่นท่อนี้แล้วเพิ่นก็สิ ท่อนผ้าขาวม้าลายน้อยพี่น้องปีที่แล้ว เนาะ ปีที่แล้วนี่ก็ขายเบิด ตำไปหลายรอบอยู่แม่น ห้าหกรอบเพิ่นบอก
อันเพิ่มใหญ่มันนั่นได้
นั่น เสื้ออันนั้นก็เป็นผ้านั่นแหละพี่น้องส่วนใหญ่แถวบ้านเฮาก็เจ้าก็ยังนิยิน นิยมใส่อยู่ นี่ ปีที่แล้วนี่นี่ ท่อลายนี่เนาะ แต่ว่าตัดแจกกันเองเขาจ้างตัดเท่าไหร่หกสิบหรือแปดสิบ
ธรรมดานะเจ็ดสิบตัวธรรมดานะตัวละเจ็ดสิบ
เนี่ยบ่ได้ฮอดร้อยได้จ้างเขาเจ้าตัดน่ะ
เออคันแรกคือตัวนี้นะร้อยนึงนี่นะ
อันนี้ของของยายของยายรุ่นแจกกันเบิดทุกคนอันนี้ท่อเองนี่พี่น้องท่อเองแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ใส่อยู่บ้านใส่อยู่สวน เนาะ เป็นฝ้าฝ้ายได้ ผ้าอิหยังนะฝ้าย พื้นบ้าน
ขายโซเล่
นี่
คันแบบสินะร้อยนึงเฮ้ย
อันนี้
คันคันเป็นยิงแค่
เสื้อยายรุ่นที่ใส่นี่ก็มีแต่ท่อเองเด้เนี่ย เนี่ย เนาะ ส่วนใหญ่เขาสิตัดทรงนี่แถวบ้าน เนี่ย
มันถก
อันนี้ยายรุ่นแล้วก็ท่อเองแล้วเนี่ยมันเหลือ
เอาตำมีอันนี้นะ
ผ้ามีมันเหลือแล้วเพิ่นก็
ตำมีแล้วมีมันเศษมาตัดเสือ
เอามาตัด เสื้อใส่เนาะ เนี่ย ผ้าพื้นบ้าน ใส่เย็นสบาย ทอเอง ใส่เอง กลัวสิได้
โอ้โอ้แน่นี่
กลัวสิได้เมตรหนึ่งว่าหนึ่งบ่แม่นง่ายเด้
ชีนี่ก็ยังปั่นบ่ได้แล้วนี่ ปั่นไว้
เพราะว่ามันนั่นท่อทีละเส้นเนาะ
ต่ำเบิดมือก็บ่เบิดหลอด มันบ่ได้อยู่ต่ำแล้วกลางคืนเพิ่นไปยังตักแตน
นี่
กลางเว้นก็
สีนี่ก็มี ส่วนใหญ่คนแถวบ้านแหละเขาสั่ง
เขาเขาโปกเขาโคกเขาป่าแล้วมันอันเด้มันดีมันทนได้ไหมกอกับใครแน่มันนานขาด
ผ้าพื้นบ้าน อันนั้นเคิ้นว่าเสื้อดำหม้อ
อืม
หรือว่าเสื้อ
ยอมน้ำข้าม
เสื้อย้อมคาม เขาตำผ้าขาวแล้วไปตัด แล้วก็จั่งไปย้อม
ตัวน่ะแพงนะ
ย้อมน้ำคาม
เขาขายกันเม็ดละห้าสิบบาทนะแพรขาวมาอันย่อมเสือน้ำข้ามนะเม็ดหนึ่งห้าสิบบาท
ถ้าว่าย้อมแล้วเป็นเสื้อน้ำคามน่ะตัวละห้าร้อย ห้าร้อยกว่าเนาะ คนในบ้านที่ย้อมก็มีแม่เจแลแหละ คุณยายคู่แฝด สมมุติแล้วยังย้อมอยู่บ่
ระยะแล้วน้ำข้ามกับเบิดแพรกับเบิดยามนี้บ่ได้มีน้ำข้ามนะเขาผู้ย่อมขายเขาก็ไปหาซื้อมาไว้
ทอผ้าพื้นบ้านพี่น้องเนาะ แต่ซุมื้อแถวบ้านก็เริ่ม เริ่มบ่ค่อยมีแล้วเด้ ในหมู่บ้านนี่เหลือบ่กี่เจ้า หลักๆก็นี่แหละสิเป็นยายลุนกับยายมานี่ล่ะ
อยู่บ้านนะทีมเก่าเขายังต่ำยังต่ำรับจ้างบัลละหา
อันซุมนั้นน่ะ
อืม
หม้องยายลุนที่เคยไปรับจ้างทออยู่บ้านน่ะ
อืมเขาต่ำมี
เขาเจ้าก็ยัง
อืม
ยังเฮ็ดกันอยู่กลุ่มนั้น ปีนี้เขาให้พื้นเท่าไหร่ซะ
คือว่าสองพัน
ส่ำกับของยายมา สามสิบกว่าบาทพื้นหนึ่ง
ถ้าต่ำปกนั่นนี่แพ้อันนี้ต่ำปกนั่นนี่นะเขาให้เม็ดละหกพัน
อืม บ่ฮอดสิบบาทซ้ำ
บ่แล้ว
เก้าบาท ถ้าเขาเจ้าจ้างทอผ้าแบบสีเรียบแบบนี้น่ะ แมตละเก้า เอ่อ เป็นแมตบ่หรือเป็นวา
เป็นเม็ดเขาเอาเป็นเม็ด
เป็นแมต แมตละเก้าบาท ถูก แห้งก็ถูกเนาะ
อืม
อันนี้มันสามารถตำไว้ได้พี่น้องแล้วแต่ อืม เพราะมันเป็นแบบ มันบ่มีลายแล้วก็เป็นสีเดียวเนาะ มันตำง่าย ทอง่ายกว่าของยายมา ของยายมาน่ะ มันเป็นผ้ามัดหมี่ มันต้องดึงลายใส่กันอีก ก็สิยากแน่อันนี้สิเป็นหลาเข็นฝ้าย หรือซุมื้อนี่เขาบ่ค่อยเข็นฝ้ายแล้ว เขาสิมีโรงงานผลิตแล้วเนาะ มีแต่เอามาปั่นหลอด
บริยาตให้เข็นได้อีออกมานะพอซุกสิเอาดอกผายมาให้
อืม เอาสิเข็นฝ้าย
เดี๋ยวสิ
ผู้ใดแน่เข็นเป็นพี่น้อง กว่ามันสิเป็นเส้นฝ้ายได้อะ
พลามัน
กะเขาเอามาจากดอกฝ้ายมาอิ่ว
เดี๋ยวสิอิ่วให้เบิ่งดิ
อิ่วแล้วมา มาปั่นเนาะเดี๋ยวถาเบิงยายรุ่นกำลังว่าสิ ปั้นเส้นฝ้ายเอง นี่พี่น้อง ปอกหมอนนี่ยายรุ่นแล้วเฮ็ดเองเด้นี่ แล้วทอเอง แล้วก็เฮ็ดเองเย็บเองเนี่ยปอกหมอนเรา เออ ผ้าแล้วทอเองแล้วเนี่ยผ้าพื้นบ้าน เนาะ นี่ อันนี้ เขาเอิ้นหยังนะกงสมบ่ กงเนาะ ปั้นฝ้ายปั้นหลอด
เอาผ้าใส่แล้วก็ปั้นเนาะบัด
ยังมีอยู่ นี่มื้อเช้ายายรุ่นแล้วเก็บข้ามมา ข้ามหรือว่าต้นข้ามนะพี่น้องเนี่ย เก็บม้วนๆมาเนี่ยเทียนเขาเอิ้นเอิ้นว่าผาย่อมข้ามนะเนี่ย ต้นคามเอามาแช่ไว้ พอได้คืนนึงแล้วก็ปั้นออก แล้วก็ใส่ปูนผสมแล้วก็เขาก็ตีตีตีกวนกวนกวนมันก็จะเป็นสีน้ำคามเนาะ สีคาม ได้มาจากสีธรรมศาสตร์เนี่ย มันก็จะเป็นน้ำคาม แต่ว่ารุ่นลูกรุ่นหลานก็คือสิบ่ได้เห็นแล้วล่ะพี่น้อง ต่อไปเขาสิใส่อัน
เขาเห็นบ่เป็นฮะ
ซุมื้อมันก็ทันสมัยแล้ว มันก็มีแต่ผ้าผลิตจากโรงงานเครื่องจักรเนาะ สมัยโบราณโบราณก็สินี่ล่ะ ทอผ้าด้วยมือ แต่รุ่น รุ่นยายคุณอ่ารุ่นยายบ่มีนะเขาทอผ้ามีเออเคิ้นหยังนะ ผ้าไหมเนาะ
ไม่เหมาะ
ผ้าไหม ไหมม่อนไหมเลี้ยงม่อน
ขยะเลี้ยงแล้วที่บัด
แต่ซุมื้อนี่บ่มีเด้ บ่มีก็ยังบ่เคยเห็นซุมื้อจักอยู่ไสเขาเลี้ยง
เห็นแต่ดักแด้มาขาย
ส่วนใหญ่อยู่ฝั่งไทย
โย่หอยแตกไปเลยเนาะ
นั่นแหละพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม
สบายดีจ้า
สบายดี